วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทานอาหารนะคะ ทานอาหารร้านสวนสัตว์ แล้วก็มาเที่ยวห้าง Great Lake Mall Michigan นะคะ ห้างใหญ่มาก สนุกดี กินข้าวอยู่ดีๆนะคะ อันนี้ร้านอาหารนะคะ <laughs> ร้านอาหารสวนสัตว์เด็กๆชอบมาก กินข้าวอยู่ดีช้างช้างวิ่งมาเป็นฝูง แล้วก็มีเสือด้วย อันนี้ก็คือเสือนะคะ Tiger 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 ไม่ move เลยเนาะพี่คิมเนาะผีเสื้อผีเสื้อก็ move ผีเสื้อบรรยากาศดูลิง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  monkey monkey monkey
Kicking my crutch and my crutch is hitting my leg.
Oh, can't do that.
Whoops. Yeah, that was a whoops.
Yeah, they unloaded two out of shrimp scampi and the
Daddy, Uncle Kid.
Hello.
Big man พี่คิม
Artichoke dip.
Victoria.
I send
Spinach artichoke
I told to be fine, honey.
อันนี้นะคะเมนูเมนู
I told to be fine. Send it.
วันนี้เราดื่มมาการิต้า
I ask about you how
Daddy Elephant <laughs> Daddy and Uncle Kid take us to elephant restaurant <laughs> สวนสัตว์สวนสัตว์เลสเวไมคิโกอันนี้ elephant นะคะ สวยเก๋มาก สนุกมาก ๆ เลย เด็กๆชอบมาก ๆ นะคะ ลิงนะคะลิง นี่ก็ tiger ไอโตโน่พี่คิมนักแสดงโตโน่อะโตโน่เป็นพระเอกอ่ะ พี่ได้ดูไหมสมิงอะไรหนังเรื่องอะไรพาเด็กชายสกีกับทูลี่มาเที่ยว ฉันก็มาช้อปปิ้งกับพี่คิมนะคะเพื่อนคนไทย ก็ได้ของเยอะเลยวันนี้ ร้านอาหารที่เรามานะคะ สนุกมากๆ เปิดนานแล้ว ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มาประมาณ5 ปีได้แล้ว แต่ก็ยังสนุกอยู่ Great Lake Mall นะคะทุกคน ตอนนี้เมาแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มาช้อปปิ้ง